ญาติถ่ายภาพนะครับญาติโยมญาติธรรมนะครับนี่ ต้มข้าวเปลือกนะครับนี่ ต้มข้าวเปลือกหรือข้าวยังก็ลืมซื้อแล้วเด้เนี่ย ก๋วยจั๊บนะครับนี่อร่อยที่สุดในโลกนะครับ เด้อญาติโยมของพระอาจารย์วัชรินทร์นะครับพร้อมกับญาติโยมคุ้มวัดบ้านเก่าบ่อนี่นะครับนี่ นะครับ อร่อยไม่อร่อยให้ดูที่หน้าตาคนทำนะครับ
คนตักค่ะคนทำคือก็คือญาติโยมทำ
โอ้ย จะเซลกันแล้วนะครับนี่
ทำไว้ดีทีละน้อย
ของแซ่บนะครับทำถวายพระนะครับนี่ ตื่นมาตั้งแต่ตีสองนู่นนะครับมาเตรียมทำภัตตาหารถวายพระนะครับนี่
รับสายชน ย่อม
ที่วัดบ้านเก่าบ่ออำเภอหัวตะพานจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ พระสิบร้อยสิบกว่ารูปนะครับสามเณรห้ารูปนะครับ สาธุสาธุส่วนแม่ชีแม่ขาวญาติโยมนะครับประมาณสี่สิบกว่าชีวิตด้วยกันนะครับนี่ ญาติโยมจากอุดรธานีนะครับ ญาติธรรมของพระอาจารย์มหาวัชรินทร์นะครับนี่